มหายุค paleozoic ยุคนี้มีชื่อว่ายุคคาร์บอนิเฟอรัส ยุคที่มีสัตว์เลื้อยคลาน และ มีแต่ป่า มันคือยุคที่มีออกซิเจนที่โคตรมาก ทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ง่ายดาย แล้วนี่คือสิ่งมีชีวิต จากยุคคาร์บอนิเฟอรัส มันคล้ายๆกับไดโนเสาร์ ตอนนี้มันจะล่างูนะครับ โอ้โห จังหวะนี้มันล่างู โอ้โห ต้นไม้ล้มเลยครับ โอ้โห ตัวนี้แรงเยอะมากเลย <laughs> โอ้โห ทำไมไอ้นี่มันแรงเยอะจังวะ เดี๋ยว ไอ้นี่แรงไม่ค่อยเยอะไม่ใช่เหรอ มันทำลายต้นไม้ไม่ใช่เหรอ มันก็กัด งูตัวเล็กๆไปแล้วมันก็ตาย แล้วมันก็กินเป็นอาหาร สิ่งมีชีวิต จากยุคคาร์บอนิเฟอรัสในน้ำนี้ มันคือเจ้าฉลามฟันมีดที่อาศัยอยู่ในยุคคาร์บอนิเฟอรัส มันเป็นฉลาม คล้ายคลึงกับฉลามแต่แค่มันมีแค่เหมือนฟันมีด ตอนนี้ในยุคนี้ไม่มีดังเคิลออสเตียสกับไทโลไบต์ ก็เพราะว่าอาหารที่น้อยของดังเคิลออสเตียสทำให้มันสูญพันธุ์แล้วมันก็กินกันเองแล้วมันก็ตาย แล้วไทโลไบต์ก็โดนล่าบ่อยที่สุด แล้วก็ได้สูญพันธุ์ ในยุคเดโมเนียม อยู่ได้แค่ยุคเดโมเนียมเท่านั้น ตอนนี้ นี่คือสิ่งชีวิตที่มาแทนของยุค ที่จากดังเคิลออสเตียสตัวนี้มาแทนของดังเคิลออสเตียส แล้วมันก็ตายตามทำไมวะ <laughs> ตาย อ้าวตายเฉย ตอนนี้ปลาไร้กรามกับปลา ที่มีกราม อพยพหนีจากเจ้าไอฉลามฟันมีดนั้น แต่มันยังไม่รู้ว่ามันเจอกับตัวอะไร ดูนี่ นี่ไง ว่าละ มันคือเจ้าปลาปิรันย่า มันคล้ายๆกับฉลามแต่ อันนี้โดดาวน์โหลดมา อันนี้ของโทษอันนี้โดดาวน์โหลดมา ดูสร้างเองเนี่ย มันไม่ใช่ฉลามหรอกแต่มันคล้ายแต่คล้ายกัน ดูแค่สร้างเหมือนกันเอง ตรงนี้ก็เรียกแต่อ่ะพอกัน ใช่ไป เอา จะไปตรงนั้นทำไมวะ ผ่าวันไหน ช่างเถอะอ่ะ เข้าเรื่อง ตอนนี้เจ้าปลาฉลามตัวนั้นก็ได้ ล่าเหยื่อ ล่าเหยื่อเจ้าปลาไร้กามแต่มันหนีไม่ได้ตัวนี้หนีได้โอ้โห เอาหนีได้ก็ตายแล้วสองตัวนั้นหนีได้ ไอปีเป็นไอปลาปิรันย่าตัวนี้ที่หิวโหยมากๆแล้วมันไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ไม่ใช่ตัวนั้นที่มันฆ่า ปลาไร้กามนะหลายตัวอันนั้นไม่ใช่ ไอตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วมันก็ได้ พุ่งหาเจ้าปลาตัวจิ๋วนี้ แล้วมันก็ลาก เอามันติดตรงนี้เฉย แล้วมันก็เจอกับนักล่าที่ใหญ่กว่าที่อยู่สูงสุดห่วงโซ่อาหารแล้วมันไม่รู้ว่ามันมีนักล่าอยู่แถวนี้นั่นก็คือฉลามฟันมีด ก็มันก็ได้ฆ่า เจ้าปลาฉลามตัวน้อยนี้แล้วมันก็ตายแล้วมันก็เป็นอาหารของโปรดมันโอ้โห ฆ่าไปกินเลย นี่คือพระบุรุษของคนนั่นคือจิ้งเหลนน้อยต้องหนีกับ ไอ้แมงมุมยักษ์ อ้าวทำไมมึงไม่หนีวะ เอาเฮ้ย สู้กับเขาเฉย เฮ้ย มาใครจะชนะใครจะชนะ จิ้งเหลนน้อยเฮ้ยพระบุรุษกู พระบุรุษกู เอา เอาเฮ้ย เอา อ้าว อะ ตายเฉย ตายเฉย ตายเฉยเลย เจ้าปลาตัวน้อยนี้รอดจาก เจ้าปลากินเนื้อฉลามตัวน้อยกับฉลามฟันมีดไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ต้องว่ายหนีกลับเพราะอะไรรู้ไหม ตัวนี้ไงเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงแมงป่องทะเล ที่ยังไม่สูญพันธุ์ แล้วมัน ก็ชนกับไอ้นี้แล้วปลาน้อยนี้ก็รอดไป <laughs> ปลาตัวน้อยนี้โคตรโชคดีเลย และอันนี้คือแมงมุมไม่ใช่ดิ มันคือแมงดาทะเล ไม่ใช่แมงดาทะเลมันคือแมงดาอเมซอนแล้วมันก็ได้ล่าปลาตัวใหญ่ แล้วมันก็ได้ล่าปลาตัวใหญ่ได้โคตรเก่งดิ โคตรอย่างเก่งดีกว่าอ้าว เริ่มได้ แล้วมันก็ได้ล่าปลาแล้วมันก็ได้ฆ่าปลาตัวใหญ่นี้ กูกลัวมันจะหนีกลัวมันจะออก มันจะกินปลาตัวใหญ่ให้ได้แล้วมันก็ตาย เอ้ยกูกินปลาตัวใหญ่เว้ยเงี้ยกับโคตรอร่อยเลยงับ การสูญพันธุ์ของยุคคาร์บอวิสรัส นี่คือบรรพบุรุษของมนุษย์ ที่ไอ้จิ้งเหลนน้อยที่สามารถเอาชีวิตรอดจากอุกกาบาตนี้ได้ ไฟไหม้แน่นอน บอก โอ้โหแม่งการเอาชีวิตรอดนี่โคตรยากเลยต้องไปเลย ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคเพอร์เมียมนะครับ ยุคสุดท้ายของยุค paleozoic ยุคนี้มีแต่ความแห้งแล้ง อากาศอุณหภูมิร้อน สภาพโหดร้าย ไมเดโทรดอนต้องเจอกับต้องล่ากับตัวนี้ ตัวนี้ไง มันคือแรดหัวน้อย ผมไม่รู้ครับผมจำชื่อภาษาอังกฤษได้แต่ผมจำชื่อไทยไม่ได้ครับไป เจ้าเมนโทรดอนต้องล่าตัวนี้ ล่าตัวไอตัวอะไรไม่รู้ แล้วมันก็ตาย สิ่งมีชีวิตที่อาศัยในยุคเพอร์เมียม เมนโทรดอน ยังไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อยู่สูงสุดห่วงโซ่อาหาร แต่ตัวนี้มันมีชื่อว่ากอร์กอนอส มันคือนักล่าที่อยู่สูงสุดห่วงโซ่อาหาร มันคือเสือโคร่งครึ่งเสือดาวครึ่งกิ้งก่า ตอนนี้มันจะล่าเจ้าไอสิ่งมีชีวิตที่กินพืช มันมีลำตัวที่ใหญ่มาก ให้วิ่งให้รวดเร็วเอา ทำไมวิ่งมันไทยดีวะ ตัวนี้จะใช้พยายามจะหนีครับแต่ตัวนี้หนีไม่ได้ครับโดนกัดครับโดนกัดโอ้โห พยายามจะหนีแต่หนีไม่ได้ครับโดนกัดเลยครับโอ้โห เขี้ยวของมันอันที่แหลมคมเอาไว้กัดเหยื่อ อ้าวอ้าว อ้าว อ่ะเฮ้ยมึงแพ้นี่ได้ไงวะเดี๋ยว เดี๋ยวมึงแพ้นี่ไม่ได้นะ มันสูงสุดห่วงโซ่หายนะ แล้วตัวนี้จะพยายามวิ่งหนีให้ได้แต่วิ่งหนีสุดตัวต้นไม้เฉยแล้วมันก็โดนกัดที เฮ้ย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  เดี๋ยวกูช่วยมึง เออแบบนี้ดิ ทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่แรกวะไอ้กอร์กอนอส ฝั่งของในน้ำมีฉลามฟันเลื่อยแล้วครับ ฉลามฟันมีดได้สูญพันธุ์ไปแล้วครับในจากยุคคาร์บอนิซอรัส นี่จากยุคเพอร์เมียม แล้วก็ได้ฆ่าปลา ฉลามฟันมีดเฮ้ยอย่าไว้ตรงนั้นเดี๋ยวมันก็ตกตายเลยดิ ไว้ตรงนั้นทำไมวะ มันคือฉลามฟันมีด เดี๋ยวผมไป แมงป่องทะเลยังใส่แถวนี้ แต่ยังไม่ปรากฏตัวมา ไอ้พวกเราวิ่งว่าย หนีจากที่นี่เร็วไอ้ปลาฉลามนี่มันอาละวาดพวกเราต้องวิ่งหนี วิ่งหนีอะไรล่ะพวกเราอยู่ในน้ำเอาเหรอเฮ้ยพวกเราว่ายน้ำหนีเร็ว ไอ้ฉลามงูนี่มันจะมาหาเราแล้วใครเรียกใครโง่นะดับใครโง่ กูตายเลย นี่คือจระเข้ครึ่งสไลเดอร์ได้เจอกับเจ้าแรด ครึ่งกิ้งก่า3ตัว มันจะล่าจระเข้ครึ่งสไลเดอร์จะล่าเจ้าตัวนี้ ไอ้นี่มันวิ่งหนีเหรอวะ มันเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวนะเฮ้ย โอ้โหเอ้ยเรากับโจมตีมันโจมตีมันโจมตีมันโอ้เราโจมตีไม่ได้หรอกแม่งตัวโคตรใหญ่ใครจะโจมตีได้วะเอ้ยพวกเราเพื่อนเราโจมตีเร็วพวกเราโจมตีเร็ว จระเข้นี้เอ๊ะ กูจะพูดอะไรดีวะ โอ้โห โอ้โหจระเข้จะตายแล้วเมนินทูดอน2ตัวแต่ตัวนี้ไม่ใช่เมนินทูดอนแต่มันคือสปีชีส์เหมือนกันแต่คนละคือแผ่นครีบใหญ่กว่า แผ่นครีบ ที่มี ที่สูงกว่าแล้วมันก็ได้ล่าเจ้าตัวนี้เอาเฮ้ยมันอ่อนแอจังวะ เฮ้ยสู้มันดิ โดนควิดได้ นี่แล้วมันก็ได้ล่าเจ้าแรดกิ้งก่าตัวนี้เอา เพื่อนมันตายเพื่อนมันตายแล้ว แล้วมันก็ตาย เอ้ยกูจะได้กินมึงสับแล้วกูก็จะได้กินมึง เนื้อนี่โคตรอร่อยกว่า การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในยุคเพอร์เมียมในประวัติศาสตร์ ทุกตัววิ่งหนีทุกตัววิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด มันวิ่งหนีไปไหนของมันวะ น้ำ ได้เกือบหายหมดไปโลกใบนี้ แล้วก็เกิดกลายเป็นมหายุคมีโซโซอิก